Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave
ใกล้ช่วงเทศกาลแบบนี้ต้องมีลำโพงดีๆ สักตัวแล้ว บอม หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง ลำโพงปาร์ตี้เคลื่อนที่แบบล้อลากกำลังขับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ มีไมค์ลอย รีโมทแถมไปอีกด้วย ขอบอกเลยว่าห้ามพลาดไฟด้านหน้าลำโพงเด็ดขาด สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวลำโพงปาร์ตี้ล้อลาก แสงไฟด้านหน้าแบบ Sound Spectrum Analyzer บอม หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง กำลังขับถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ดอกลำโพงขนาด สิบสอง นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อแบบครบครัน ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth เอฟ เอ็ม ยู เอส บี AUX T F A C Card รวมไปถึงการ Link to Wireless หน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอล หน้าลำโพงเป็นแสงไฟปาร์ตี้ อาร์ จี บี รูปแบบ Sound Spectrum Analyzer ก็จะหลากสีอย่างนี้เลย ไปดูแผง control กัน ตัวบอม หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง เขาก็จะเปิดปิดตรงนี้นะคะ ที่หมุนเดียวกันกับที่ปรับระดับเสียงลำโพงเลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับระดับเสียงต่างๆนะคะ มีทั้งปรับระดับเสียงไมค์ Echo Bass แหลม ในส่วนด้านล่างอย่างโหมด แอล อี ดี My Priority หรือ Record ก็สามารถสั่งการทำงานได้ด้วยรีโมทคอนโทรลนั่นเอง ช่องเสียบตรงนี้ก็คือที่รองรับการเชื่อมต่อต่างๆ อย่าง T F A C Card AUX ยู เอส บี ช่องนี้ก็จะเป็นที่เสียบชาร์จนะคะ แล้วเขาก็มีไฟบอกสถานะการชาร์จอีกด้วย แต่ถ้าจะพกไปด้านนอกนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าเขามีแบตเตอรี่ในตัวถึง สามพันหกร้อย มิลลิแอมป์นั่นเอง และเขาก็สามารถเชื่อมต่อทีวีหรือเครื่องเล่นได้ง่ายเลยนะคะ เพียงแค่เสียบสาย อาร์ ซี เอ กับตัวเครื่อง ก็สามารถใช้งานได้เลย ไปลองฟังเสียงกัน ใครที่สนใจบอม หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง ก็สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่าย d-power ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Hello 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 mic check one two hello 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 oh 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 hello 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 hello.
เขาตายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดนจานไฟรักเขาแหลกลาน อาจไม่เกรียมตายทั้งเป็น